มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางร้านของเรานะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ จะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ลูกค้ากางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง ตัวนี้เป็นสีบลูยีนนะครับ เป็นสีบลูยีนเป็นผ้าเนื้อทราย ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู ยี่สิบแปด แอล สามสิบสอง นะครับ เป็นงาน Made in ยู เค เป็นงานประเทศ ยู เค แล้วก็ขนาดวัดจริงนะครับ เอว ยี่สิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดสาม ปลายขา เจ็ดจุดสาม เลขหลังกระดุมนะฮะ เลขหลังกระดุมกางเกงตัวนี้ สองเก้าเก้า นะฮะ เลขหลังกระดุม สองเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง สภาพ A เจ็ด เอ เอ เลยฮะ ผ้ายังหนาๆแน่นๆเลยฮะ จับดูผ้าหนาๆแน่นๆเลยฮะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะครับลูกค้า เนี่ยนะครับ งานปลายขาผ้าฟอกเดิมๆตะเข็บโค้งขาวนะฮะ จะเป็นตะเข็บริมโค้งขาวนะครับ เป็นงาน Made in ยู เค ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ผ้าเนื้อทรายนะครับ สีบลูยีนนะฮะ สีบลูยีนตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะ กับราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนี้นะครับ ก็โอเคมากๆแล้วนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังยังไง ด้านหน้า ด้านหลังนี่จะเข้มกว่าด้านหน้านะครับผม เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วกางเกงทุกตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ท่านไหนสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรจะเป็นเบอร์โทรจากทางร้านเรานะครับ ก็คือจะเป็นเบอร์โทรของกับผมเอง ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก ครับผมยินดีให้บริการงานกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับ ทางร้านเราจะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง เกรด A เท่านั้นนะครับ ไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ ไม่ได้เอารุ่นอื่นมาขายปนเลยนะครับ ขายรุ่นเดียวครับผม กางเกงก็จะมีขนาดไซส์ที่คนไทยใส่แล้วครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก เลย สามสิบหก ขึ้นไปเขาก็จะเรียกขนาด big size นะที่เป็นขนาดใหญ่นะก็จะมี สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับผม สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ไม่มีนะฮะ ในร้านจะมีอยู่ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ สี่สิบแปด มีนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวไหนก็สามารถกิ้งกลางนะครับ ยกหูเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งหรือเบอร์โทรที่อยู่หน้าโพสต์ได้เลยนะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรจะพิมพ์เบอร์โทรไปให้อย่างชัดเจนนะครับ ทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีเรานะครับกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง Made in ยู เค ตัวนี้เป็นผ้าเนื้อทราย สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆ ปลายขาเดิมนะครับ เป็นริมโค้งขาว ขนาดวัดจริง เอว ยี่สิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เจ็ดจุดสาม ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ติดต่อ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีน อย่างเช่นลูกค้าอยากจะดูไซส์ไหนนะครับ อยากจะดูไซส์ไหนตัวไหน ลูกค้าต้องการดูไซส์เท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความยาวเป้าเท่าไหร่ ความยาวทั้งตัวเท่าไหร่ ความยาวเคลียร์ในเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถสอบถามแอดมินเราได้นะครับ เคลียร์ในก็คือจะวัดจากเส้นตะเข็บเป้าตรงนี้นะฮะ จะวัดจากเส้นตะเข็บเป้าตรงนี้ลงมาถึงปลายขาริมด้านในตรงนี้นะฮะ จะใกล้เคียงกับตัว L ที่อยู่ป้ายกางเกงนะครับผม หมายถึงตัว L ที่ที่จะอยู่ป้ายกางเกงตรงนี้นะครับ จะใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นใกล้เคียงเขาจะเรียกวัดในนะครับวัดเรียกว่าวัดเคลียร์ในนะถ้าเคลียร์ในก็จะเคลียร์ในอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นคือ จะมีเส้นตะเข็บเป้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะวัดยาวลงไปตรงนี้ อันนี้คือความยาวเคลียร์ในนะส่วนนอกก็จะเป็นริมนอกตรงนี้นะฮะยาวทั้งตัวนะครับ ผมขอบคุณที่ไว้วางใจมาโดยตลอดนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม